พระยาดำรงมหิศร ภักดีเท้า เหนือหัวเจ้าเมืองระนอง กำกับเมืองสนอง นฤบาล
สวัสดีครับ
อดีตกา
ดิวิทัศน์ชุดนี้จัดทำขึ้น จากคณะกรรมการส่งเสริมและรักษามรดกทางวัฒนธรรม พร้อมสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดระนอง กรมส่งเสริมวัฒนธรรม เป็นการนำเสนอเรื่องราวของบุคคลสำคัญ บุคคลที่สร้างประโยชน์ให้กับเมืองระนองหรือจังหวัดระนองแห่งนี้ ซึ่งมีคุณูปการมากมาย พร้อมที่จะนำเสนอชีวประวัติของท่าน สถานที่ที่เกี่ยวข้องกับท่าน เพื่อให้ทุกคนได้ทราบ ได้รู้ ได้ศึกษา และบุคคลที่จะให้เรื่องราว ทั้งหมดนี้ ในหัวข้อตำนานคอซูเจียง ก็คือท่านโกศลณระนอง ทายาทรุ่นที่ 5 ที่จะให้รายละเอียดต่างๆได้ดี ไม่ว่าจะเป็นชีวประวัติ เริ่มต้นสถานที่สำคัญอย่างอนุสาวรีย์และสุสาน อีกสักครู่เชิญท่านติดตามชมเรื่องราวต่อจากนี้ไป ใน ชุดตำนานคอซูเจียงได้ณบัดนี้ครับ
ที่นี่ก็ เป็นประวัติศาสตร์ของเมืองระนอง ก็จากที่ว่าท่านคอซูเจียงต้นตระกูลณระนองเนี่ยครับท่านเป็นคนจีนฮกเกี้ยนท่านเกิดที่เมืองจีนท่านอยู่เมืองจีนกระทั่งอายุได้25 ปีก็ออกจากเมืองจีนออกจากเมืองจีนครั้งแรกท่านมาอยู่ที่เมืองปีนังก่อนนะครับที่เมืองปีนังนี้ท่านคอซูเจียงนี่มาเป็นลูกจ้างมา เป็นกรรมกรมาปลูกผักขายอยู่ที่ปีนังนะครับที่สนใจคือ ผักที่ท่านปลูกแล้วเนี่ยท่านถอนผักตอนเย็นแล้วก็เดินหาผักทั้งคืนเพื่อไปขายที่ตลาดตอนเช้า ระยะทางที่ต้องหาผักไปนี่ครับระยะทางถึง18ไมล์นะครับก็ประมาณ30กิโลเดินจากตอนเย็นได้ถึงตลาดเช้าเพื่อจะขายผักนะครับ ถ้าไม่ทำก็ไม่มีจะกินณเวลานั้น แต่ท่านไปขายผักอาทิตย์ละครั้ง จากเมืองปีนังหรือเกาะหมากก็ยกเข้ามาอยู่ในประเทศไทยก็มาอยู่ที่เมืองตะกั่วป่า เขามาเป็นลูกจ้างรับจ้างเขาที่เมืองตะกั่วป่าเมื่อเก็บเงินได้ท่านก็ไปตั้งบ้านเรือนค้าขายอยู่ที่เมืองพังงา และไปแต่งงานมีภรรยาเป็นคนจีนในเมืองพังงา ภรรยาของท่านมีชื่อจีนว่าซิดกิมเหลียน เมื่อทั้งสองท่านนี้ค้าขายที่เมืองพังงามีกำไรดีขึ้น ท่านคอตู้เจียงก็ต่อเรือแล้วก็ค้าขายตามหัวเมืองชายทะเลริมฝั่งอันดามัน ก็มาถึงระนองท่านก็เห็นว่าเมืองระนองเนี่ยเป็นเมืองที่มีไร่ดีบุกเยอะ ในความคิดของท่านตอนนั้นคือถ้าได้ทำไร่ดีบุกในเมืองระนอง ก็คิดว่าคงจะทำเป็นกิจการให้ใหญ่โตได้ ท่านก็ทำเรื่องขอผูกขาดทำไร่ดีบุกในเมืองระนอง โดยท่านให้สัญญาว่าเมื่อท่านได้รับการผูกขาดแล้ว ท่านจะทำเป็นรายได้ส่งให้กรุงเทพ เป็นไร่ดีบุกปีละ 43 พารานี่เป็นการเรียกชื่อน้ำหนักไร่ในเวลานั้นนะครับ ซึ่ง1พารามีน้ำหนักไร่ดีบุกเท่ากับ3หาบ ซึ่งก็หาบหนึ่งก็มี 60 กิโล เวลาทำไร่ดีบุกเนี่ยจะไปเสียค่าภาคหลวงเขาจะคิดเป็นหาบนะครับ หาบหนึ่งมี 60 กิโล 43 พาราในเวลานั้นเนี่ยถ้าคิดเงินเป็นเงินบาทตกละล้านบาทเศษ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 ก็ทรงโปรดเกล้าไว้ให้ท่านคอตู้เจียงเนี่ยเป็นนายอากรดีบุกประจำแขวงเมืองระนอง และทรงโปรดเกล้าพระราชทานศักดิ์เป็นหลวงรัตนเศรษฐี แต่ระนองในเวลานั้นนะครับมีแค่ 17 หลังคาเรือน แล้วก็ระนองก็เป็นเมืองเมืองหนึ่งของเมืองชุมพร จาก 17 หลังคาเรือนเนี่ยครับ ไม่มีแรงงานพอที่จะทำไร่ดีบุกส่งให้กรุงเทพ ท่านคอตู้เจียงก็ไปชักชวนคนมาจากประเทศจีน มาช่วยกันทำไร่ดีบุก เมื่อระนองมีคนมากขึ้นก็มีความเจริญขึ้น มาถึงตอนต้นรัชเกล้ารัชกาลที่ 4 พระองค์ท่านก็ทรงโปรดเกล้าท่านคอตู้เจียงนะครับจากหลวงรัตนเศรษฐีนาอากรดีบุก เป็นพระรัตนเศรษฐีเป็นเจ้าเมืองระนองแต่ยังอยู่ในความปกครองของเมืองชุมพร ท่านก็พัฒนาเมืองระนองถนนที่เราใช้อยู่ในเมืองทุกวันนี้ คือถนนที่ท่านคอตู้เจียง ได้สร้างไว้โดยท่านต้องหาเงินมาทำเองเพราะสมัยนั้นเนี่ยไม่มีงบประมาณจากกรุงเทพมาช่วยนะครับซึ่งถนนที่ท่านคอตู้เจียงได้สร้างไว้ในเมืองระนองเนี่ยเมื่อรัชเกล้ารัชกาลที่ 5 ท่านเสด็จมาประทับแรมที่เมืองระนองเมื่อที่ 23 24 25 เมษายน รศ. 109 หรือตรงกับปีพ.ศ. 2433 พระองค์ท่านก็ทรงพระราชทานชื่อถนนที่ท่านคอตู้เจียงได้สร้างไว้ มีชื่อถนนท่าเมืองเรืองราชท่าเฉลิมเพิ่มผลชลอุลุวังกำลังทรัพย์ดับคดีทวีสินค้าผาดาษทั้งหมด10 ชื่อนะครับซึ่งแต่ละชื่อเนี่ย ก็จะมีความหมายของแต่ละชื่อ ท่านคอซู้เจียงได้สร้างความเจริญมาถึงตอนปลายล้นเกล้ารัชกาลที่ 4 พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 พระองค์ท่านทรงพระดำริว่าเมืองระนองมีความเจริญแล้ว และเมืองระนองเป็นเมืองชายแดนซึ่งอยู่ติดกับพม่า เวลานั้นอังกฤษมายึดพม่าเป็นเมืองขึ้นแล้ว และอังกฤษได้ปกครองเมืองพม่าเข้มงวดกวดขัน พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระดำริว่า ถ้ายังให้เมืองระนองเป็นเมืองขึ้นอยู่กับเมืองชุมพร จะเป็นการรักษาราชการชายแดนไม่สะดวก พระองค์ท่านจึงทรงโปรดเกล้าให้แยกระนองออกจากชุมพรไปขึ้นตองต่อกรุงเทพ ยกเป็นหัวเมืองจัตวา และทรงโปรดเกล้าเลื่อนมาจากท่านคอซู้เจียงเป็นครั้งที่ 3 จากครั้งแรกหลวงรัตนเศรษฐีนากรณีบุตร ครั้งที่ 2 เป็นพระรัตนเศรษฐีเป็นเจ้าเมืองระนองแต่ยังอยู่ในความปกครองของเมืองชุมพร ครั้งที่ 3 เป็นพญารัตนเศรษฐีเมื่อทรงโปรดเกล้าให้ยกระนองขึ้นเป็นเมืองจัตวา เมื่อวันที่ 21 กรกฎาคม พ.ศ. 2405 นับแต่วันนั้นมาถึงปีนี้ครับระนองก็เป็นจังหวัดเป็นเมืองมาได้ปีนี้ก็ครบรอบ 161 ปี ต่อมาในปีพ.ศ. 2419 ก็ได้เกิดกบฏขึ้นในเมืองระนอง กบฏนี้เกิดจากพวกกรรมกรเหมืองแร่ ที่มาจากเมืองจีนนะครับ มาทำเหมืองในเมืองระนอง แล้วก็พวกนี้ก็มีสัญญากับเจ้าของเหมืองว่าปีนึงอะ คิดบัญชีกันครั้งหนึ่งช่วงตรุษจีน แต่ช่วงระหว่างปีพวกคนงานก็กินอยู่และลงบัญชีไว้ในเหมือง ซึ่งสมัยนั้นเจ้าของเหมืองก็ให้เต็มที่นะครับ ทั้งอาหารเสื้อผ้ารวมทั้งเหล้าทั้งฝิ่น เพื่อไม่ต้องการให้คนงานออกไปจากเหมือง แต่เมื่อคิดบัญชีในปีพ.ศ. 2419 ปรากฏว่าพวกกรรมกรพวกนี้ทำงานมาทั้งปีแล้วไม่มีเงินเหลือ แถมยังเป็นหนี้เจ้าของเมืองอีก เมื่อไม่มีเงินเหลือมันก็ไม่พอใจเพราะมันต้องใช้เงินช่วงตรุษจีนก็เลยรวมตัวกันละพวกนี้ก็เลยรวมตัวกันละปล้นเมืองระนองเลย ตอนนั้นท่านคอซู้เจียงเป็นเจ้าเมืองระนองอยู่ ท่านต้องไประดมคนจากชุมพรจากหลังสวนมาสู้กับพวกกรรมกร เนื่องจากในนั้นพวกกรรมกรมีมากกว่าคนระนอง เมื่อสู้กันแล้วพวกกรรมกรสู้ไม่ได้ มันก็หนีจากระนองแล้วไปรวมตัวแล้วไปปล้นเมืองภูเก็ตที่เราเคยได้อั้งยี่เมืองภูเก็ตนั่นแหละครับ มันไปจากระนอง ซึ่งในประวัติศาสตร์ของเมืองภูเก็ตเขาบันทึกว่าชาวเมืองภูเก็ตต้องหนีเข้าไปอยู่ในป่าก็ได้มีหลวงพ่อแช่มวัดฉลองที่ไปปลุกให้ชาวภูเก็ตออกมาสู้ โดยหลวงพ่อได้ทำผ้ายันให้ชาวเมืองภูเก็ตเพื่อกว่าจะทั้งรบชนะพวกอังยี่ ส่วนที่เมืองระนองนี่หลังจากปราบกบฏเสร็จล้นเกล้ารัชกาลที่ 5 ก็ทรงโปรดเกล้าเลื่อนบรรดาศักดิ์ท่านคอซู้เจียงจาก พญารัตนเศรษฐีเป็นพญาดำรงสุจริตไมสนภักดี และทรงโปรดเกล้าเลื่อนตำแหน่งจากเจ้าเมืองระนองเป็นจางวางกำกับราชการเมืองระนอง ซึ่งตอนนั้นท่านอายุได้ 80 ปีแล้ว และพระองค์ท่านก็ทรงโปรดเกล้าให้ลูกชายคนที่สองซึ่งมีชื่อจีนว่าคอซิมกองเป็นเจ้าเมืองระนองคนต่อมา แล้วหลังจากนั้นท่านก็สร้างกำแพงนี้ขึ้นมาไว้ป้องกันเมืองระนองไว้ป้องกันโจรไม่ได้ไปสู้รบกับใครซึ่งกำแพงของเขานี่สูง5 เมตรนะครับแต่การสร้างในสมัยนั้นเนี่ยครับไม่มีปูนซีเมนต์เขาใช้ดินเป็นตัวสออิฐระนองเป็นเมืองฝนตกเยอะ มันก็พังไปตามสภาพและหลังจากนั้นกรมศิลปากรก็มาขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานก็มาบูรณะให้เห็นร่องรอยทางประวัติศาสตร์ แล้วที่กำแพงจะเป็นช่องเล็กๆอันนี้ก็คือช่องปืน นะครับถ้ามองจากภายนอกจะเห็นช่องท่านเจ้าเมืองทำให้จะไม่อิฐปิดได้แผ่นหนึ่ง ท่านทำให้ว่าหากมีความวุ่นวายเกิดขึ้นในเมืองระนองอีกก็จะพังอิฐที่ปิดไว้แผ่นอย่างนี้ออกไปแล้วก็ยิงปืนออกไปได้แต่หลังจากสร้างกำแพงขึ้นมาก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์ทางด้านนั้นเพราะระนองไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นมาอีกเป็นเมืองสงบเงียบเป็นเมืองน่าอยู่นะครับและผู้คนเมืองระนองก็น่ารัก ซึ่งท่านคอซูเจียงนี้ท่านมีอายุได้86 ปี ก็ถึงแก่อนิจกรรมและศพของท่านก็ไปฝังตามประเพณีจีนที่ภูเขาที่ตั้งสุสานเรียกว่าเขาระฆังทอง นะครับสุสานของท่านสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2426 แล้วก็บันทึกว่าใช้เงินในการสร้างสุสานในเวลานั้น600 ช่างนะครับ เราเคยท่องมาตราเงินบาทตอนสมัยเรียนประถมนะครับที่ว่า25 สตางค์เป็น1 สลึง4 สลึงเป็น1 บาท4 บาทเป็น1 ตำลึง20 ตำลึงเป็น1 ช่าง1 ช่างก็มี80 บาทใช้เงิน600 ช่างก็ 48,000 บาทเมื่อ141 ปีที่ผ่านมานะครับถึงบริเวณที่ดินตรงนั้นเป็นที่ดินที่ล้นเกล้ารัชกาลที่5ทรงโปรดเกล้าพระราชทานให้เป็นสุสานประจำตระกูล ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวหนึ่งของเมืองระนองครับมีนักท่องเที่ยวเข้าไปเยี่ยมชมได้ครับซึ่งก็ที่สุสานนี่ครับเมื่อเราเข้าไปนี่ครับจะมีแผ่นป้ายสูงประมาณ2 เมตรนะครับเราจะเรียกว่าเป็นแผ่นป้ายพระราชทานซึ่งล้นเกล้ารัชกาลที่5พระองค์ท่านทรงทอดพระเนตรตัวอักษรและตรัสว่าใช้ได้และโปรดเกล้ามาทำป้ายปักไว้ที่สุสานตั้งแต่ปีพ.ศ. 2426 ครับแต่เมื่อปีพ.ศ. 2532 นี่ครับถูกรถดำของเทศบาลเมืองระนองถอยหลังไปชนล้มลงหักนะครับแล้วซ่อมแซมแล้วเอามาเก็บไว้ที่อาคารหลังนี้นะครับส่วนที่สุสานก็คือเป็นที่อยู่ทุกวันนี้เป็น แผ่นป้ายที่จำลองขึ้นมาใหม่นะครับเมื่อเราหันหน้าเข้าหาสุสานนะครับจะมีเสาหินอยู่2ต้นนะครับเสาหินทางด้านซ้ายมือเนี่ยครับ เขาสลักเป็นหนังสือจีนไว้ทั้งสองต้นนะครับเสาหินทางด้านซ้ายมือนี่ กงสุลจีนจากสงขลาเข้ามาแปลให้ฟังครับเขาบอกว่า ระนอง มีภูเขาสลับซับซ้อนสวยงามเป็นศรีกับเมืองระนองป้องกันภัยพิบัติไม่ให้เกิดกับชาวระนองทำให้ชาวระนองได้รับแต่ความร่มเย็นเป็นสุขนะครับอันนี้อวยพรมาเป็นร้อยปีแล้วนะครับซึ่งก็ ทุกวันนี้ก็เป็นจริงตามนั้นเวลาเกิดพายุอะไรเข้ามานี่ครับไม่ถึงตัวเมืองระนองเพราะมีภูเขาล้อมรอบ นะครับ ซึ่งท่านคอซู้เจียงเนี่ยครับ ท่านมีลูกชาย6คน ลูกชายคนที่1กับคนที่3เนี่ยครับช่วยราชการในเมืองระนองแล้วก็เสียชีวิตไปก่อน ลูกชายคนที่2ก็ได้รับโปรดเกล้าเป็นเจ้าเมืองระนองคนที่2จากเจ้าเมืองระนองคนที่2ล้นเกล้ารัชกาลที่5โปรดเกล้าไปเป็นเทศาภิบาลมณฑลชุมพรคนแรก มณฑลชุมพรนี่ดูแลแต่เมืองชุมพรไปถึงเมืองกาญจนดิษฐ์สมัยนั้นยังไม่มีสุราษฎร์ธานีนะครับ มีเมืองชัยยาและก็กาญจนดิษฐ์มามีสุราษฎร์ธานีในสมัยล้นเกล้ารัชกาลที่6ที่พระองค์ท่านทรงให้ย้ายจากเมืองชัยยามาตั้งเมืองใหม่ที่บ้านดอนและทรงประทานนามเมืองใหม่ว่าสุราษฎร์ธานี คำว่าสุราษฎร์ธานีแปลว่าเมืองคนดีและมีแม่น้ำไหลผ่านกลางเมืองทรงประทานชื่อแม่น้ำนี้ว่าแม่น้ำตาปีเพราะไหลช่วงนาตาปีและพระองค์ท่านก็ทรงโปรดเกล้าให้ตระกูลระนองรุ่นที่3ไปเป็นเจ้าเมืองสุราษฎร์ธานีคนแรกครับเป็นพระยาวรฤทธิ์ลือชัยนะครับ ลูกชายคนที่4ของต้นตระกูลระนองก็เป็นเจ้าเมืองกาบรีเมื่อก่อนกาบรีเป็นเมือง ลูกชายคนที่5ก็เป็นเจ้าเมืองหลังสวนเป็นผู้สร้างเมืองหลังสวน ลูกชายคนที่6ที่คนไทยรู้จักท่านดีก็คือพระยารัษฎานุประดิษฐ์มาสอนภักดีหรือท่านคอซิมบี ที่รับโปรดเกล้าไปเป็นเจ้าเมืองตรังจากเจ้าเมืองตรังก็โปรดเกล้าเป็นเทศาภิบาลมณฑลภูเก็ตมณฑลภูเก็ตนี่ดูแลเมืองระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังถึงสตูลและที่คนไทยรู้จักท่านดีในนามของบิดาแห่งยางพาราไทยเพราะท่านเป็นผู้นำยางพาราเข้ามาและแจกให้ชาวบ้านปลูกตรงนี้ยางพารากลายเป็นพืชเศรษฐกิจของประเทศไทยนะครับลูกชายของท่านคอโตเจียงรับโปรดเกล้าเป็นเจ้าเมือง4ท่าน หลานชายรับโปรดเกล้าเป็นเจ้าเมืองอีก5ท่านครับรวมแล้ว ลูกหลานของทั้งท่านคอโตเจียงลูกและหลานของท่านเฉพาะที่โปรดเกล้าเป็นเจ้าเมืองทั้งหมด10ท่านครับ ซึ่งผมเล่ามาทั้งหมดเนี้ยก็จากอดีตบรรพบุรุษในตระกูลระนองได้สร้างคุณประโยชน์ให้กับบ้านเมืองของเราด้วยความกตัญญูซื่อสัตย์และจงรักภักดีหากบรรพบุรุษในตระกูลระนองไม่มีความกตัญญูซื่อสัตย์และจงรักภักดีวันนี้ผมก็คงจะไม่ได้มานั่งพูดอยู่ตรงนี้นะครับขอบคุณมากครับ
นามพระยาดำรงสุจริต ไม่สอนภักดี